ร้าน Crystal Shop ร้านเติมเกม Roblox ที่รับประกันการเติมไวทันใจ มีบริการเติม Robux ระบบ วี ไอ พี Server มีบริการ gift item กดผลกด game pass ใน map ต่างๆ อาทิเช่น map Blox Fruits King Legacy นอกจากนี้ยังมี ไอ ดี ไก่ตัน ไอ ดี เทพ map Blox Fruits และ King Legacy รวมไปถึงบริการรับฟาร์มหาของต่างๆ และยังมีหมวดของแต่งตัวสุดหล่อเท่ อาทิเช่น Roblox Code Toy Code Face Code และโค้ดสุ่มทุกซีรีส์แบบไม่ล็อกของ และสินค้าใหม่ที่เป็นโค้ดแบบสุ่มเลือกพร้อมของเล่นตามซีรีส์ก็มี อย่าลืมไปใช้บริการกันเยอะๆนะครับ แอดมินบริการดีตอบไวมาก Edit My Shop ร้านรับฟาร์มเกม Roblox มีบริการรับฟาร์มหลาย map ไม่ว่าจะเป็น map Blox Fruits MAD City BOKU NO King Piece และรับกดผล game pass ใน map Blox Fruits รับกดเพชร map All Star อีกด้วย ทางเพจยังมีรหัสสุดโหดของ map Blox Fruits มาวางจำหน่ายอีกด้วย ท่านใดสนใจใช้บริการก็ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ร้าน Hope Store มีบริการรับฟาร์มเกม Roblox ใน map ต่างๆ รับกด game pass ใน rate สูง และยังรับเติม Robux ในระบบ วี ไอ พี Server สูงถึง rate เจ็ด ท่านใดที่สนใจสามารถใช้บริการได้ที่เว็บไซต์ hope store dot com ได้เลย ลิงก์ร้านก็อยู่ที่ใต้คลิปนะครับ โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ map Blox Fruits กันอีกแล้วนะซึ่งในคลิปนี้นะครับผมพี่ก็จะใช้เผ่ากูล วี สี่ ขั้นสิบมาโซโล่ดันโมจิเนาะก็สำหรับดันพระก็โซโล่ไปแล้วนะครับแบบไหวชิวๆเลยเนาะก็วันนี้นะครับจะมาลองดันโมจิกันบ้างเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าดันโมจิกับเผ่ากูล วี สี่ นะครับผมจะไหวหรือไม่ไหวนะครับ อ่ะ ก็พี่จะไม่ใช้ผลพระในการโซโล่นะครับเดี๋ยวพี่จะไปเปลี่ยนใช้ผลโมจิเนาะตอนกดลงดันนะครับ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับ โอเคก็ตอนนี้นะครับผมพี่ได้ลงดันมาแล้วนะครับแล้วก็พี่ได้ใช้ผลโมจิด้วยเนาะ ก็ไม่ใช้ผลพาร์ทในการโซโล่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมในการใช้เผ่ากูล วี สี่ ขั้นสิบนะครับโซโล่ดันโมจิ จะรอดหรือจะร่วงนะครับ เผ่ากูลก็มันมีดีตรงที่แบบ ตีเลือดเด้งได้ไวนะครับ มา อันนี้คือเกาะแรกนะครับ จะรอดหรือจะร่วง ตัวสุดท้ายปะเนี่ย โอเคก็จบเกาะแรกนะครับผมไปเกาะต่อไปนะครับ จึ๊บ ตีอยู่บนฟ้าก็ได้เนาะ จึ๊บ โอ้ตอนนี้ก็ เก็บเกรดเต็มเป็นที่เรียบร้อย ก็จะแปลงร่างที่เกาะนี้เลยก็ได้เนาะแต่เรายังไม่ยังไม่เปิดร่างที่นี่นะครับเปิด skill เผ่า awake นะครับ เดี๋ยวก็จะไปเปิดกันที่เกาะสี่นะครับ โอ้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  จะอดใจไหวหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ อ้าวโอเคผ่านแล้วนะครับไปเกาะต่อไปนะครับ let's go ปิ๊บ อันนี้ก็ เกาะที่สาม เอาอะไรสับเข้าไป จึ๊บ วิ่งไล่สับวิ่งไล่สับ อย่างเถื่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ย อ่ะจบเกาะสามแล้วนะท่านผู้ชมมาเกาะต่อไปนะครับผมเกาะที่สี่ฮะ ปิ๊บ ชิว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  อ่ะ เดี๋ยวจบเกาะนี้นะครับผมค่อยเปิดเผ่านะครับ สับเข้าไป สับเข้าไป จะโดนสตันไหม ไม่น่าจะโดนนะครับ วิ่งขนาดนี้ถ้าโดนก็ไม่รู้ว่าไงละ ชึบชึบ ชึบชึบ ไอตัว ผลโมจิเริ่มมาเยอะแล้วนะครับไอบอทที่แบบมันใช้ผลโมจิ ก็วนๆไปท่านผู้ชม ชึบ ชึบชึบ โอเคจบเกาะสี่ฮะเปิดเผาเลย ไปเกาะสุดท้ายนะผู้ชมเกาะที่ห้านะครับ ชาร์จบิน เกาะสุดท้ายแล้วเหลือเวลาเยอะมากเลยท่านผู้ชมแปดนาทีกับอีกสี่สิบสี่วินะครับ มาเผ่ากูล วี สี่ ขั้นสิบนะครับผมกับบัคผลพระนะฮะโซโล่ดันโมจินะครับ ชึบชึบ จะรอดหรือจะล่วง ก็พยายามตีลูกกระจอกให้แบบ จบไวๆนะครับ เราจะได้แบบเหลือบอสไว้โซโล่ง่ายๆเนาะ เอาบอสมาแล้วนะครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้โหแรงนะแรงนะบอกเลยแรงนะ แต่ก็เอาเลือดคืนได้ไวอยู่ท่านผู้ชม เอาเลือดคืนได้ไวอยู่นะครับ ตึ๊บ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 โอ้แต่ก็โดนแรงอยู่นะ โอเคตอนนี้เลือดเต็มเหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็ได้อยู่ได้อยู่ อุ้ย โอเคเลือดกลับมาเต็มแล้วนะครับ โอ้ย เจ็บมากอะ <laughs> แต่ละ skill ที่เจ็บมากเลยนะครับ โอ้ย โอ้ย ทำให้บักดาบใหญ่มานี่น่าจะรอดยาก โอเค ชึบชึบ เหลือแค่บอสแล้วตอนนี้ ชึบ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  น่าจะชิลนะครับเหลือแค่บอสอย่างเดียวนะครับ บอสก็เลือดลดลงไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ เอ้ย เอ้ย เลือดเต็มจบดันเลือดเต็มแน่นอน อุ้ยแรงเกิน แรงเกินแรงเกินโอ้ยโอ้ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว อ่ะ จบ ดันเหลือเวลาเยอะมากนะผู้ชมเหลือตั้งเจ็ดนาทีนะฮะ คือเท่ากับเราใช้เวลาไปประมาณ ห้านาทีหน่อยๆเองในการเคลียร์ดันโมจินะครับผมด้วยเผ่ากูล วี สี่ ขั้นสิบนะแล้วก็บั๊กผลพระนะฮะ โอ้ ชิวจัด ชิวสุด <laughs> ก็ผลโมจิพี่ก็ทำเอาเวกไปทุก skill แล้วนะครับ อ่ะออกไป โอเคก็ จบดันแบบ easy easy ด้วยเผ่ากูล วี สี่ ขั้นสิบแล้วก็บั๊กผลพระเนาะ ก็มีประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอขอบคุณน้องๆทุกคนที่รับชมกันจนจบด้วยนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆจากทางช่องเราด้วยเนาะก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะฮะบ๊ายบายนะครับผมบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย